เลย
เลย
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราจะถอดเสื้อสัมภาษณ์
อ่ะ
เจอผมบ่อยอ๋อ
เจอทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรถามใช่ไหม
ร้อนเงิน
งั้นเราจบแค่นี้เลยไป
อ่ะ
ร้อนเงิน
อันเจ๊
ทำงาน
เริ่ม
ขา
แต่ร้อนเงินเลย
เลยวันนี้ในฐานะที่เรา
ครับผม กับในฐานะ
ฐานะ
อ๋อพี่
ในฐานะที่เรา
ได้วันนี้ซ้อมมาแล้ว
อ่ะวันนี้มาร่วมงาน
ไม่พลาดไม่พลาด
เอาในฐานะที่วันนี้เรามาร่วมงาน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สงกรานต์ค่ะเป็นไงบ้าง
ก็ วันนี้ก็มาม่วนๆม่วนๆดูจากชุดก็รู้แล้วว่าชุดก็ม่วนมากใช่ใช่ม่วน กะแหกกระบวนแล้วก็มีทุกคนมาร่วมเต้นไปด้วยกันก็สนุกดีครับ
อันนี้คือขึ้นรถแห่รถอะไรเป็นยังไงบ้าง
ก็ moment ตอนนั้นก็ม่วนดีครับผมเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งที่เราจะได้มาแห่รถอย่างนี้ก็สนุกดีครับ
แต่วันจริงจะระยะทางมันไกลกว่านี้ใช่ไหมวันจริง
เปียกยังคะเปียกยัง
วันจริงไหนอ๋อ
มีบ้าง
ผมไม่รู้ครับ ใช่ใช่น่าจะใช่ครับ
ฝากเชิญชวนมางาน
ใช่ใช่
อ่ะ
นิดนึงนะ
ใช่ใช่
งานปะ
ก็น่าจะปีที่แล้วนะปีที่แล้วน่าจะเป็นแบบตั้งแต่อนุสาวรีย์อ่ะ
ใช่อนุสาวรีย์ใช่
ใช่แล้วก็มา
วันนี้จะหวานไหม
จะตอบว่าเราไม่รู้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
ครับผมระยะทางจริงไกลไปครับ ก็ เชิญชวนทุกคนมานะฮะแล้วก็จะมีศิลปินมากมายเลยที่จะมาแบบมอบความสนุกให้ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น คุณณัฐนนท์นะฮะพี่โปนะครับผมคุณอิงนะครับผมหรือว่าเย็นนี้ก็จะเจอกับพี่ Tattoo Colour ด้วยใช่ใช่ครับผมแล้วก็มีการกินกัน เที่ยวฉับ
ก็
แต่สำหรับเราก็งานฉ่ำเหมือนกันเห็น
ของเรา
ครับผม
ทุกงานสงกรานต์กรุงเทพแบบ
ผมก็เห็นพี่บ่อยใช่
สงกรานต์เป็นไงทำงานทุกวันเลยไหมหรือว่ามีเวลาพักวันหนึ่งไหม
ผ้า
มีไหมคะ
จริงๆอ่ะมันทุกวันครับผมแต่ว่าเราหยุดไปวันหนึ่งเพราะว่าไม่ไหวเพราะว่าร้องเพลงติดกันนี่เยอะๆไม่ดีใกล้คอนเสิร์ตด้วยก็เลยแบบ ขอหยุดไปวันหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยไม่รับวันหนึ่งใช่ก็จะไม่ติดกันละ
ก็คือวันที่หยุดจะเอาไปพักผ่อนหรือว่าเอาไปเที่ยวหรืออะไรยังไงไปโดนสาดน้ำไหม
ไปเที่ยว
เอาไปนอนครับ
อะไร
เอาไป
<laughs> ใช่ ครับผม
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
นี่ไม่มีอะไรจะถาม
มีแผนไหม
ไม่มันต้องมีแผน
ไม่อินเหรอไม่อินเหรอไม่อินสงกรานต์เหรอสงกรานต์ไม่อินไหมสงกรานต์
มันต้องมีแผนเข้าบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
อินไหมคะ
ที่อ๋อเมื่อคืนก็แบบคุยกับคุณย่าแล้วคุณย่าก็แบบว่าให้พรแล้วเรียบร้อยใช่ใช่ครับผมแล้วก็กลับไปหาคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ด้วยใช่
อ๋อก็คือวันหยุดนั้นก็จะไป
ใช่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 
ก็ถือว่าก็ยังมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะไม่ได้ทุ่มให้งานทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ก็ไปเจอคุณแม่ตลอดใกล้วันเกิดคุณแม่ด้วยใช่ ใช่
จริงๆพองานมันแน่นอย่างเงี้ยแล้วเวลาอยู่กับครอบครัวมันน้อยลงไหมสงกรานต์
ครับผม ก็มันก็น้อยลงครับแต่ว่าเราก็พอเราอยู่ก็เราก็จะแบบ จัดเวลาให้มันแบบว่า efficient ที่สุดใช่
ยิ่งช่วงเทศกาล ยิ่งช่วงเทศกาลนะศิล
ดื่มน้ำดื่มน้ำครับ
ปิน จะรับงานเยอะมากแบบทุกเทศกาลเลยกับครอบครัวก็จะมีเวลา
ครับ ผมว่าครอบครัวผมก็ยุ่งพอๆกับผมนะอ๋อไม่น่าเป็นไรเพราะว่าคุณแม่อะไรเงี้ยก็ทำงานกันหนักหน่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ผมว่าเราก็เจอกันในวันที่เราพักผ่อนอย่างเงี้ยแหละดี
แล้วอย่างวันเกิดคุณแม่นี่เราจัดหนักเลยไหมปีนี้กะจัดหนักกันคุณแม่ไหม
จะหนัก
ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ของ
อ๋อ
ขวัญ
ก็มีคิดไว้มีคิดไว้ใช่ ก็ ยังไม่บอกไปถ้าบอกก็รู้ ครับผมก็ยังไม่บอกตอนนี้ครับ
แต่ก็คือใดๆก็คืองานยุ่งแค่ไหนครอบครัวก็ฉันก็มีเวลาให้
ก็ต้องไปกินข้าวคุณแม่ให้ได้ใช่
ไม่แต่ของขวัญไม่คิดไม่บอกคุณแม่ไปเลยว่าเป็นอะไรเด็กเผื่อคุณแม่ไม่ชอบเซอร์ไพรส์
อ๋อผมถามคุณแม่แล้วครับ <laughs> แม่เอาอะไรครับวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวไม่ถูกใจ
เอาเอาเลย อ๋อ
ใช่ก็เราอายุ30แล้วอ่ะมีวันเกิดแม่ที่เราได้เจอเนี่ยก็30รอบแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเราถามเราดีกว่า
ถามดีกว่า
ใช่
อ่ะสงกรานต์มีแฟนๆมีลุ้นจะได้เห็นแบบร่างทองแบบวับแวมแบมโชว์วิวใดๆบ้างไหมคะเอาก็มันร้อนอากาศมันร้อน
อ่า หมายถึงอะไรครับ
เสื้อผ้ามันต้องน้อยชิ้นไง
มีเสื้อผ้าน้อยชิ้น
แบบว่า เซ็ตแฟชั่น
อ๋อมัน
แฟนๆแฟชั่น
เซ็ต
ร้อนอย่างนี้
เซ็ต
ก็แล้วแต่เวทีแล้วแต่ feel ของ ชุดที่ใส่ไปเล่นในงานใช่แล้วแต่งานใช่
แล้วใน IG เป็นแฟชั่นเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ summer แบบ
ก็อาจจะมีก็ได้นะก็ต้องรอดูเพราะว่าไอ้เรื่องพวก
คาดหวังแล้ว
คาดหวัง
นี้มันแล้วแต่ feel
ก็คือแฟนๆคาดหวังดิจิตอลผมมาเราคาดหวังพูดฟิน
ครับ เราแหละเรา เลยเรารู้ตัวไหมเนี่ย
เราถามแทนแฟนๆ
ในฐานะที่เป็น
คำถามพูดขนาดนี้แล้วคุณจะลงรูปให้เราดูไหม
คุณจะลงรูปให้เราดูไหม
อ๋อ ก็แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel ครับผม
หันมองทั้งคู่ด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมโทษทีฮะ ก็พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ต้องการ
ลงมาอยู่นี่
อ๋อโอเค ครับ
แฟนๆมีลุ้นเนาะได้เห็น
ได้เห็นกัน
ได้ น่าจะได้เห็นผมเล่นน้ำครับผมใช่
อาจจะ แต่ว่าแฟชั่นเซ็ตก็ยังลุ้นอยู่
ก็พี่ใช่ไหมหมายถึงว่าพี่ก็ยังลุ้นอยู่
ใช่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 
ในตอนนี้ ก็ รอลุ้นต่อไปครับผม ครับผม
เหงาละ
หมดละ
หมด
หมดละ
มีอะไรจะบอกพวกพี่ไหม
มีอะไรจะบอกพวกพี่ไหม
ก็สำหรับเจฟนะครับสำหรับเจฟในวันสงกรานต์มีอะไรอยากจะอวยพรเพื่อนๆไหมครับอ๋อครับผมก็
ได้
ครับก็อยากจะอวยพรเพื่อนๆทุกคน ถามเองตอบเอง
เอาหน่อยคุณพรนั่นหน่อยดีกว่า
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันสงกรานต์ครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้พี่ๆสื่อทุกคนเดินทางกันปลอดภัยไม่เจอ เรื่องแย่ๆนะครับผมระหว่างทางแล้วก็ขอให้ ครั้งต่อไปมีเรื่องที่จะคิดว่าจะถามอะไร ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผม
อย่างสงกรานต์เนี่ยเรามีประสบการณ์หรือแบบความทรงจำที่ดีในวันสงกรานต์นะที่ตั้งแต่เด็กจนโตขอเล่าเหตุการณ์
มีไหมคะ
เราห่างหายก็เล่น
หน่อยอ่ะ
เราหน่อย
สงกรานต์ยัง
มีแย่ๆได้ปะ
ได้
เดี๋ยวจะได้
อ่ะคือพูดเลยอวยพร
ไปเล่นสงกรานต์
เอา
พี่ไปเมื่อกี้นี้เอง
ได้
อ๋อใช่ไงขอให้ไม่เจอสิ่งเดียวกันไง
เอาเล่า เอาเล่าให้ฟังหน่อย
คือ
ตัวอย่างเช่น
เวลาเมื่อก่อนตอนอายุแบบว่านานมากแล้วไม่ได้เล่นสงกรานต์มานานมากแล้วตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะไปเล่นกับน้องแล้วก็น้องเขาก็จะแบบพกโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นซองใสใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วก็เพิ่งซื้อซองมาประมาณ5 นาที
เออ
ซองอะยังอยู่
ลองแตก
แต่โทรศัพท์ไปแล้ว
ลองโทรศัพท์
คือกรีดเขากรีด
มันยังไง
เขากรีดเลย
แล้วเขาก็แบบไปเลยใช่ช่วงเบียดใช่
อันนี้คือเมื่อกี่สิบปีที่แล้ว
โอ้ประมาณแบบอายุ ผมอยู่ม.3 ม.4 อะไรเงี้ย
อายุ15
ใช่ใช่ช่วงนั้นเลยใช่
ร้องไห้เสียใจไหมเสียใจไหมเฮ้ยโทรศัพท์ไปแล้ว
ร้องไห้เสียใจไหม
น้องอะไรครับก็ไม่ลองครับ
เอาของ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
น้อง
<laughs> ใช่ครับก็แต่ว่าเฟลอยู่นะหมายถึงว่า
เออเฟลอยู่
มาเพิ่งยังไม่ได้เริ่มเล่นสงกรานต์เลยอ่ะเพิ่งซื้อซองอุ้ยโทรศัพท์กลัวเราเปียกน้ำใส่ปุ๊บ เหลือแต่ซองห้อยไว้กัน
เออเตือนให้
<laughs> ครับผม
เตือน
ระวังกัน
ก็
เลย
ด้วยอีกที
เตือนระวังมิจฉาชีพนะฮะ ก็ขอให้ ชะตากรรมเดียวคนที่
ตรงบัตร
โกงบัตรคอนเสิร์ตนะครับผม
อะไรอ่ะ
ที่หักไม่ที่หักเหรอ
พูดได้เหรอเราต้อง
พูดไปได้
ทำนาย
ได้
เราอย่าไปซ้ำเราอย่าไปซ้ำเรา
จี
หมายถึงว่า
แช่งใหม่
แช่งใหม่
เชียงใหม่
ไว้
ทำไม
อย่ามิจฉาชีพใครสงกรานต์แช่งใหม่
ขอให้อุนจิ มันสวนทางออกมา
ไม่
เป็นไง มันสวนทางออกมา
เปล่า
เราโหดเหมือนกันนะเนี่ย
จริง
ครับผมก็ต้องแบบนิดนึงเขาจะได้ไม่ทำ
เออ
อย่าไปโกงอย่าไปทำร้ายใครนะครับผมคุณผู้หญิงสุภาพสตรีระวังด้วยแต่งตัวก็ระวังแล้วก็ ระวังเรื่องแบบ
เวลา
ลวนลามด้วยใช่ในที่สาธารณะเพราะว่าแบบว่าผมเจอทุกปีเลยเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เขาแบบไปเล่นสงกรานต์ระวังตัวนะครับผมแล้วก็ ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ย
อีกเรื่องนึงค่ะให้เจฟฝากสำหรับคนโสดไม่มีคู่ในวันสงกรานต์นี้
ซึ่งพี่ก็คือพี่อีกแล้ว
เขามี
อ๋อมีอ๋อ
ไม่มี
ครับผมก็
อ่ะ ให้กำลังใจนิดนึง
คือ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะไม่ต้องให้กำลังใจหรอกก็คือผมว่า มันก็เราใช้ชีวิตยังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยเมื่อไหร่คนที่ถูกต้องเข้ามาเราก็จะรู้เองอย่าไปรีบอย่าไปร้อนอะไรมันครับผมแล้วก็ขอให้เล่นน้ำอย่างมีความสุข
อาจจะเจอสงกรานต์ก็ได้
ก็ อย่าไปรีบร้อนเดี๋ยวเราจะแบบเจออะไรที่มันแบบว่าไม่ถูกต้องค่อยๆเลือกค่อยๆครับผมใช่
แต่ถ้าใครหล่อๆมาปรับได้ยืนหน้าเลย
นี่เราก็สงวนตัวนิดนึง
โอเคไหมคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เสิร์ชนะคะ จริง